มือลง
นามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในวันคล้ายวันสวรรคต ขององค์พระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อกิจการลูกเสือไทย จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น
รูปครับ จากนั้นท่านประธานจะจุดธูปเทียนถวายราชสักการะ แด่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
ข้าลูกเสือเชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบงอบรม บ่มนิสัยพุทธ วุฒิไกร ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจมภพ
ทั้งหมดสวมหมวก ลูก
เรียนท่านผู้กำกับ รองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารีทุกคนครับ วันนี้ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ถือว่าเป็นวันที่ เราระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ประชาชนถวายพระนามพระองค์ท่านว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล ท่านถือว่าท่านเป็นนักรบครับ แล้วก็มีจิตวิญญาณ รักชาติอย่างแรงกล้า พระองค์ท่านใช้กิจกรรมลูกเสือเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีอุดมการณ์ เพื่อรักชาติรักแผ่นดิน ดังคำขวัญที่ ทรงพระราชทานไว้ว่า เสียชีพ อย่าเสียสัตย์
พุทธรักษา สงค์ใด วังวรหฤทัย
ครับ1 2 3ครับ
พร้อมค่ะ3 4